จะความหมายไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่มีเรื่องหนึ่งที่กลไกรัฐจะต้องอธิบาย
ตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ประเด็นนี้
เรื่องนี้เราตั้งประเด็นว่ามันต้องอธิบายนะ
ค่ะ
กลไกรัฐจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร ฟังดูให้ดีนะ ฟังดูให้ดีนะ ท่านนายกย้ำเรื่องการทำประชาพิจารณ์แปลว่าจะทำอะไรต้องฟังชาวบ้าน
ค่ะ
ท่านนายกพูดถึงเรื่องการปรับพื้นที่ สีต่างๆมันก็คือการปรับโซนตามกฎหมายผังเมือง
สีเขียวสีม่วง ใช่ค่ะ
โซน
จะสีเขียวหรือจะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมค่ะ
เกษตรโซนพาณิชย์โซนอุตสาหกรรม
อืม
โซนนี้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
ใช่พื้นที่สีมันเป็นตัวบอกชัดเจนเลยตรงนี้แหละ เป็นไฮไลท์สำคัญอันหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ว่าจะประชาพิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นการปรับสีผังเมืองตรงชนะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีอีกคำ ที่ท่านนายกพูดเองก็คือการทำ เอสอีเอ
เอสอีเอ อาจจะมีการทบทวนอืม
การทำเอส อี เอ เนี่ยความหมายก็คือเรามักจะคุ้นแค่ทำ อี ไอ เอ
อี เอช ไอ เอ
อี เอช ไอ เอ อีไอ
ค่ะ
เอ ก็คือ
ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อี เอชไอเอ
อีเอชไอเอ
ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ผลกระทบต่อสุขภาพกับคนในชุมชนในพื้นที่ที่อาจจะได้รับจากโครงการนั้นถ้ามันเกิดขึ้น
รวมถึงชีวิตของผู้คนในชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
อืม
แต่เมื่อพูดถึง เอส อี เอ ผมเชื่อว่าคนในวงกว้างเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะ
ไม่ไม่ค่อยคุ้นหู
อืม
การทำ เอส อี เอ ก็คือ การทำการศึกษาผลกระทบในเชิงยุทธศาสตร์
ค่ะ
คำว่าผลกระทบในเชิงยุทธศาสตร์หมายความว่า ไม่ได้ทำไม่ได้ศึกษาผลกระทบแค่เฉพาะบางตำบลในอำเภอจะนะ
อืม
แต่จะต้องศึกษาภาพรวมทั้งจังหวัดสงขลา
ค่ะ
ในความเป็นจังหวัดสงขลานั้นมันควรจะเป็นอะไร
อืม ค่ะ
เมืองท่องเที่ยว
อืมอุตสาหกรรมอืม
เมืองอุตสาหกรรมเมืองการค้า
ค่ะ
เมืองการศึกษา
เป้าหมายทิศทางหลักธงคืออะไร
หรืออะไร
อืม
ได้ยุทธศาสตร์ตรงนั้น ก็ จะหยิบฉวยมาตีโจทย์ บล็อกเป็นพื้นที่พื้นที่แต่ละพื้นที่มันควรจะบริหารจัดการมันควรจะพัฒนาไปอย่างไร
แสดงว่าเวลาทำโครงการนี้มันไม่ได้มีแค่โครงการเดียว มันจะมีหลายๆโครงการที่มันเกี่ยวเนื่องกับโปรเจกต์นี้ถูกต้องไหมคะ
ย้ำนะครับก็คือ ม็อบจะนะเขาก็เรียกร้องให้มีการทำการศึกษาที่เรียกว่า เอส อี เอ ก็คือศึกษาในเชิงยุทธศาสตร์
ใช่ภาพรวมทั้งหมดเลยทุกโปรเจกต์
ทั้งภาค ทั้ง ทั้งจังหวัดสงขลา
อืม
สาเหตุที่ม็อบเขาก็เรียกร้องตรงนี้และดูเหมือนท่านนายกก็จะโอเคนะ
ค่ะ
ท่านจึงพูดคำว่าการทำ เอส อี เอ
ใช่ใช้คำนี้
เพราะเพราะ โดยข้อเท็จจริงเนี่ยเมื่อเจาะลึกลงไปแล้วเนี่ย เจ้าสัวประชัยเลี้ยวไพรัตน์เจ้าของบริษัท ที พี ไอ โพลีนเนี่ยไม่ได้ทำแค่นิคม จะนะไม่ได้ทำแค่โรงไฟฟ้าที่จะนะ
ไม่ใช่ ทำทุกโปรเจกต์ที่เกี่ยวเนื่อง
ปรากฏว่าปรากฏว่าเจ้าสัวประชัยแทบที่จะ ยึดพื้นที่เกือบทั้งจังหวัดสงขลาไปแล้วนะ
ใช่ ทั้งท่าเทียบเรือโรงไฟฟ้าสวนอุตสาหกรรม อืม
เรื่องดังต่อไปนี้ข้อมูลดังต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่ทำให้เราเข้าใจทะลุความรู้สึกนึกคิดข้อกังวลของม็อบจะนะเลย เพราะเพราะข้อมูลดังต่อไปนี้มันชี้ชัดว่า เจ้าสัวประชัย ที พี ไอ โพลีนไม่ได้ทำแค่นิคมจะนะโรงไฟฟ้าจะนะแต่ทำมากกว่านั้น
ค่ะ
คืออย่างนี้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละ บริษัท ที พี ไอ โพลีนของของของเจ้าสัวประชัย ได้ประกาศเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมเวที
รับฟังความคิดเห็นของประชาชน อืม
โอเค ทีนี้เปิดเวทีรับฟังความเห็นประชาชนด้วยเรื่องอะไรโครงการไหน ดูบนจอ
อืม
และดู ตรงขวามือ
วัตถุประสงค์อืม
ดูขวามือ ขอเชิญร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชน วัตถุประสงค์คืออะไร ดูบนจอนะ ด้านบนนะ
ค่ะ
แล้วก็ซ้ายมือนะ
อืม
วัตถุประสงค์เพื่อกำหนด
เพื่อกำหนดขอบเขตและแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมรวมทั้งรายละเอียดโครงการและประเมินทางเลือกโครงการหรือ อี เอช ไอ เอ ของ หนึ่ง โครงการท่าเทียบเรือคอนเทนเนอร์และท่าเทียบเรือน้ำลึก ที พี ไอ สงขลา สอง โครงการท่าเทียบเรือก๊าซธรรมชาติเหลวและน้ำมันสำเร็จรูป ที พี ไอ สงขลา
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่า
อืม มีสองละอืม
นอกจากที่จะนะ ในพื้นที่อื่นๆยังมีโครงการของเจ้าสัวประชัย ประกอบด้วยท่าเทียบเรือคอนเทนเนอร์ท่าเทียบเรือน้ำลึก ท่าเทียบเรือขนส่งก๊าซธรรมชาติเหลวและน้ำมันสำเร็จรูป
ก๊าซธรรมชาติเหลว และท่าเทียบเรือน้ำมันสำเร็จรูป
เอาล่ะครับ
ยัง
คราวนี้คราวนี้
ยังมีอีก
ด้านบนของจอทีวี มองไปทางด้านขวามือ อีกหนึ่งวัตถุประสงค์ของการเชิญเข้าร่วมเวทีและฟังความเห็นของประชาชนคือ
เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างข้อเสนอโครงการรายละเอียดโครงการขอบเขตการศึกษาและการประเมินทางเลือกโครงการ อี ไอ เอ ของ หนึ่ง โครงการโรงไฟฟ้า ที พี ไอ สงขลา สอง โครงการสวนอุตสาหกรรมจะนะจังหวัดสงขลาระยะที่หนึ่ง
เมื่อมีระยะที่หนึ่งแสดงว่ามันต้องมีระยะที่สองที่สามใช่ไหม
เฟสสองสามตามมาใช่ค่ะ เฟสแรกมันอาจจะยังไม่จบแต่เป็นเบื้องต้น อืม
สรุปอีกทีเฉพาะเอกสารที่เป็นทางการของ TPIPP เจ้าสัวประชัยแสดงว่าเจ้าสัวประชัย บุกไปที่สงขลามีโครงการขนาดยักษ์อย่างน้อยๆห้าโครงการ
ค่ะ
และมากกว่าที่จะนะโอเค
อืม ถูกต้อง
ดังนั้นดังนั้นสิ่งที่ม็อบก็เรียกร้องก็คือว่า ทำการศึกษาผลกระทบกันใหม่ดีไหม
อืม เอส อี เอ เนี่ยมารีวิวกันทำใหม่เลย
ทำเอสอีเอเลย
อืม
ศึกษาในเชิงยุทธศาสตร์ในความเป็นสงขลาควรจะเป็นอะไร
ค่ะ
ถูกป่ะ
ค่ะ
เออ
แต่เขาก็กังขาแล้ว ที พี ไอ พี พี ได้มาเปิดรับฟังความคิดเห็นแสดงว่าได้โครงการหรือไม่ ใครตอบที
มาทำอี เอช ไอ เอ มาทำ
อี ไอเอ
อีไอ เอ แสดงว่าคุณได้รับความเห็นชอบในเบื้องต้นอย่างนั้นหรือเปล่า
ได้ดำเนินโครงการนี้หรือไม่ อันนี้ก็มีคำถามกันมาเยอะนะคะ ใครตอบได้ช่วยตอบทีนะคะ
กระบวนการ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ มาจะเป็นกระบวนการที่สองที่สามหลังจากที่ผ่านความเห็นชอบในเบื้องต้น
ค่ะ
คำถามก็คือล็อกกันมาแล้วใช่ไหม
หรือเปล่าหรือเปล่าอืมตอบทีตอบที
หรือเปล่า
เพราะว่าคนฝากมาถามเราพยายามจะหาคำตอบให้นะ ยังหาไม่ได้เลยถามออกอากาศแบบนี้เผื่อมีใครมาตอบได้
คือคือคือผมเข้าใจว่าท่านนายกอยู่สูงเกินไป
ค่ะ
ท่านนายกก็ต้องฟังรายงาน
ถูก
สบตรายงานขึ้นไปที่หน่วยเหนือที่ส่วนกลางอย่างไร
ก็ตามนั้น
สบตไปผูกข้อมือกับใครไว้หรือเปล่า
ค่ะ
มีหน่วยงานของรัฐ ในส่วนกลางในพื้นที่ มีธงอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม อันนี้มัน
ถ้าคุณมีธงนะ
ค่ะ
ปัญหานี้ยืดเยื้อ
ใช่ นี่มันอะมาจากระดับพื้นที่
มันต้องไม่มีธง
อันนี้มันมาจากระดับพื้นที่
มันต้องเอา รายงานในเชิงยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า เอส อี เอ เป็นตัวบอกเรื่องเป็นตัวบอกทิศทาง
ใช่ กำหนดทิศทางว่าจะไปทางไหน อ่า รอฟังคำตอบแล้วกัน วันนี้อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ตอนนี้ขอไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ